สวัสดีครับอยู่กับจ้องพี่เลิกเวลาไหนนะครับวันนี้เรารถไถสายเขียวจมครับผม วันหน้าตมครับ
เออ
จมรอยเก่าเปล่าวะ
นะ
มันรอยเก่าจมรอยเก่าหรือเปล่า
เออถอยไปถอยมา
เอาอีกบ่คันหนึ่งอ่ะ
เอามาแล้ว เอาลงมาให้ช่วยติดกันนะ
บ่ตอนไถคือบ่ลง โอ
ลงจากพอดี
้
แล้วเราบอกกัน
<laughs>
ว่าจะเอาปลาไหลจะหน่อยรถไปก่อน คุณลึกโพด
พ่วงสองดึงหลังแล้วว่า
มันจะบ่ไปน้ำกัน มันต้อง
มันต้องใส่ โซ่นั่นแหละ
วินหลังเลยบ่เจ๊ วินหลัง วินหลังเอา
จมเครื่องหลอกเลยเนาะ
มันค้ำท้องถ้ามันบ่ค้ำท้องมันขึ้นเลย ย้อนมันจมย้อนว่ามันค้ำท้องมันอ่ะมันเล่นลงเลิกนะ
ครับ
ถ้าท้องมันบ่ค้ำอ่ะลมปานไหนมันก็ปีนไปได้
เดี๋ยวก็คุมไปตั้งไว้อยู่นู่น
เข้ามุมพอดีเลยเนาะ
โอ้ยจะลากมาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เพิ่มไม่ได้
เสียอะไร
นี่ดินนี่มันสไลด์ลงก่อน
มันไม่มีจังหวะมันไม่มีจังหวะดึงเนาะ
นี่ตรงนี้เพิ่มไม่ได้นี่มับ
ดินถมมันสไลด์ลงตัวมันเล่นไปเลย ดินถมดินเหนียวถม
เกาะหางก็ว่าได้ ไอ้กี้เพิ่นถอดพ่วงออกบ่
ได้
พ่วงหลัง
ดึงมันบ่ได้มันค้ำท้อง มันต้องวิ่นให้ล้อหลังมันขึ้นก่อน
จมแล้วเนาะ
ดึงรถไว้เอา
<laughs> ชักกะเยอะบ่
เออ
ฮะ มัดลอตเตอรี่เลยนะ
ต้องเอาหลอดทองมันเนี่ย
<laughs>
ทองนี่แหละเพราะล้อนี่แหละ
หลอดทองแล้วเฉลี่ย
มันก็ไม่ลึกเท่าใดแต่มัน จำทอง
เออมันทำท้อง พอโค้งรถจอนเดียมันติดโค้งขานมัน คานดันมัน
ไหนรถคือบนลงฟังฟังที่เอง
ไหน
รถอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวใส่ผ่านมาเนาะ
โอ
ว่าได้ว่ามาปั่นเนี่ยมึง
้
อือฮึ
ลงมาดันได้ดันข้างหน้านี่ ลงฟัง
ฮะ ไถใส่ โอ้
น้ำเปล่าเนาะดีเอา
ไปไถเฮ็ดหยัง
ดีเอาเลยมันดีวะ
อีข้าล่างรถเว้ย ดินเหนียวคักๆเลย
<laughs>
ค่าน้ำเดือนละ400-500ล้างแต่รถเยอะ
อายุว่า
โอ้แห้งแต่ว่าแต่เรื่อง
แห้งเลยว่า
โอ้ย
แห้งแต่ว่า โจ
ลงตีไปอย่างนั้นเด้อ
มันลงมาบ่ได้มันลงมาได้แค่นี้ตั้งแต่ไทยเขายังได้ถอยเอาเนาะ ถอยเกาะเอา
ดูไหมครับดูจะขึ้นไหมหรือเปล่า <laughs> สายเขียว
ไก่โซเอาอีกว่าจังลาไปก่อน
<laughs> บอกคือ
นี่เลย
เย้ฝรั่งเนาะ มันแมนไว้ไปไงเอ้ยไปโย
มันดูดได้ดินเหนียว
เอาวินเลยบ่
เออดินเลยไอ้รอดหลังมันขึ้นมันก็แล้วรอดหางบ่มีปัญหา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
โอ้ไปไงเงินย้อนไปไงเรื่องยศตัวนี่
ข้ามท้อง ดินมันเละแน่
ขึ้นเรียบร้อย โอเค
ง่ายไปนั่นก็แล้วเนาะ
คิดว่าสิมาตึกต่อน้ำแตกอีก <laughs> เรียบร้อยขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
ถ้าวินน่ะมันขึ้นไปถ้ามีหม่องดินยืน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ
แต่บักโก้ก็ตะส่ง